สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่อง เม็กมอเตอร์คาร์ ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับขอฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเราด้วยนะครับ มาครับวันนี้พามาอัปเดตรถที่ร้านนะครับ ประจำเดือนสิงหากันนะครับ ว่ามีรถตัวไหนคันไหนเหลืออยู่บ้างนะครับ หลังจากที่ ไม่ได้ลงคลิปไป หลายวันแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตไปพร้อมๆกันทีเดียวกันเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ มีรถนะครับเข้ามา หลายคันอยู่นะครับ แล้วก็หลายคันที่ลูกค้าได้ติดจองไปนะครับ ก็อัปเดตให้ลูกค้าดูไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยคันแรกเลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu นะครับ NQR 150 แรงม้านะครับ ยาว 5 เมตร 50 นะครับ สภาพรถสวยนะครับ เก็บงานให้พร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ คันนี้สภาพดีมากเลยนะครับ ข้างหน้าก็มีหมวกสเกิร์ตนะครับ สเกิร์ตด้านล่างก็ตกแต่งแหลบสีแหลบลายพร้อมนะครับ อยากได้สวยๆแบบนี้ก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 083 229 9915 นะครับ คันนี้เครื่อง CHE 150 แรงม้านะครับ สเปค 5 เมตร 50 นะครับ คอกบรรทุกต่อให้ใหม่นะครับ รถเก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้นะครับ คันนี้สภาพเครื่องคัสซีดีมากนะครับ คัสซีเป็นสีเดิมๆนะครับ คัสซีสีเดิมจากโรงงานนะครับ คัสซีคือ เดิมตลอดทั้งเส้นนะครับเผื่อลูกค้ามาดูก็จะได้เห็นสภาพเดิมๆนะครับ ลูกค้ามาดูถูกใจจะให้พ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้อีกทีหนึ่งนะครับ พื้นอันนี้ก็เป็นปูพื้นเหล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเหล็กอย่างหนานะครับ เป็นเหล็กตีนตะขาบนะครับ ก็เก็บงานออกมาแล้วสวยเลยนะครับ ภายในมีแอร์พวงมาลัย power ทุกอย่างพร้อมเลยนะครับ คันนี้เปิดราคา 470,000 บาทนะครับ ยอดจัดไฟแนนซ์ 400,000 ถึง 430,000 บาทประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้า กันแต่ละคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปกันเร็วๆนะครับ เพราะรถมันหลายคันแล้วก็จะมารีวิวให้ดูแต่ละคันแต่ละคันละเอียดกันแบบ อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เริ่มต้นด้วย ฝั่งนี้นะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รอเก็บงานนะครับ เป็น Isuzu NQR 150 แรงม้านะครับ ตู้ 4 บานนะครับ ถ้าเอาไปตามสภาพนี้นะครับ 430,000 บาทนะครับ รถสภาพสวยพร้อมใช้งานนะครับ หรืออยากได้เป็น คอกกระบะนะครับ ก็มาคุยกันได้นะครับ เราจะขึ้นคอกกระบะให้ก็คุยราคากันอีกทีหนึ่งนะครับ NQR 150 ยาว 5 เมตร 50 นะครับ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาได้ วัน 2 วันเนี่ยนะครับ คันนี้สภาพดีมากเลยนะครับ รถบางเดิมรถเจ้าของออก มือเดียวป้ายแดงมาเลยนะครับ เป็น Isuzu N Isuzu FRR นะครับ190 แรงม้านะครับ ตัวนี้ถือว่า ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะเป็นช่วงยาวพิเศษ6เมตร20นะครับ ลูกค้าที่โทรมาถามหลายๆเจ้านะครับ รถยาวตอนนี้ที่ร้านมีเข้ามาแล้วนะครับ คันนี้รถสภาพบางเดิมนะครับ สีไม่เคยทำจดทะเบียนปี 2557 นะครับ รถมือเดียวป้ายแดงสียังไม่เคยทำสักชิ้นนะครับ สติกเกอร์นะครับโลโก้อีซูซุนะครับ กระจกเดิมนะครับ จากโรงงานมาเลยนะครับ คันนี้รถได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับ แทบไม่ต้องเก็บงานเลยนะครับ นี่นะครับเอฟหน้าหลังจากโรงงานนะครับ แล้วก็เป็นเบรกทิฟฟี่แล้วเรียบร้อยนะครับ โลโก้จาก นะครับอีซูซุยังเหลือครบหมดเลยนะครับ พื้นก็เป็นพื้นนะครับ ปูเหล็กแล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้ยาว6เมตร20นะครับรถสภาพคือสวยมากเลยนะครับ บางเดิมทั้งคันสียังไม่เคยทำสักชิ้นนะครับ คันนี้เปิดราคาไว้ที่ 750,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับ ภายในคันนี้สวยเลยนะครับ ภาพภายในสวย แล้วก็มีเครื่องเสียงชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งนะครับ รถเพิ่งเข้ามายังไม่ล้างทำความสะอาดนะครับ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะนะครับ รถยาวนานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ มีจอ Android มีอะไรพวกนี้พร้อมครบหมดเลยนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับคันนี้ สภาพเครื่องดีมากนะครับเดี๋ยวจะมารีวิว เป็นคันๆแบบละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ดูคัสซีนะครับ คัสซีสีเดิมจากโรงงานนะครับ หัวหมุดเงาวับเลยนะครับ สภาพคัสซีคันนี้คือผ่านเลยนะครับ เห็นไหมครับกิ๊บพวกนี้ยังใสๆอยู่เลยนะครับ ไม่มีที่ติครับรถคันนี้สภาพสวยกิ๊บเลยนะครับ โลโก้จากศูนย์โชว์รูมพวกนี้เหลือครบหมดนะครับ 750,000 บาทนะครับ ราคาเงินสดต่อรองกันได้อีกนะครับ โทรเข้ามาต่อรองสอบถามราคากันได้นะครับ เดี๋ยวจะรีวิวนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะมารีวิวคันนี้ให้ดูกันแบบละเอียดเลยนะครับ ดูเครื่องดูระบบเกียร์นะครับ แล้วก็ทดลองขับไปพร้อมๆกันนะครับ รถ เฮียบรถเคนนะครับ ที่ร้านก็มีนะครับ เป็นล็อกกี้195นะครับ เครื่อง 4H 6H E1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นเคน ยูนิคนะครับ3ชัก4ปอกนะครับ3ตันครึ่งนะครับ ท้อง V คันนี้ราคา 590,000 บาทนะครับ เป็นรถใช้เองที่อยู่นะครับ แล้วก็มีคันนี้เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ คันนี้จะเป็นเครื่อง 6HH นะครับ210 แรงม้าเดก้านะครับ คันนี้ เป็นเคน3ตันครึ่งเหมือนกันนะครับ3ชัก4ปอก ตัวนี้จะเป็นท้องแบนนะครับ ราคา 590,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ หรือใครที่สนใจนะครับ แอดไลน์มานะครับ เดี๋ยวจะส่ง รายละเอียดให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็2คันนี้เปิดราคาเท่ากันนะครับ คันนี้ 590,000 คันนี้ 590,000 เหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้ก็เป็นของลูกค้าจาก อุบลนะครับ ก็ติดจองเรียบร้อยนะครับ คันที่ติดจองก็ขอผ่านกันไปก่อนนะครับ คันนี้ลูกค้าซื้อไปแบบตามสภาพนะครับ คันนี้ไมล์น้อย 30,000 โลนะครับ แล้วคันนี้ก็เป็น Isuzu NQR 150 นะครับ NQR 150 คันนี้ก็ของลูกค้าชัยภูมินะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า 90% แล้วนะครับ ใกล้ที่จะได้ส่งมอบแล้วนะครับ ลูกค้านัดรับรถอาทิตย์นี้นะครับ ตอนนี้ก็ เก็บสีให้ใหม่รอบคันนะครับ ก็เหลือแค่ติดสติกเกอร์นะครับ แล้วก็เก็บงานอีกเล็กน้อยนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ คอก ต่อให้ใหม่นะครับ ปูพื้นใหม่นะครับ ก็เหลือแค่เก็บสีเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ ตัวนี้กระบะทำใหม่นะครับ กระบะ รู้สึกว่าคันนี้จะทำให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ รถในราคา 400,000 กว่าบาท ทำเสร็จแล้วสวยแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจอยากได้แบบนี้ก็มีนะครับ มีทุกรุ่นทุกราคานะครับคันนี้5เมตร5นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นคอกแบบ2ชั้นนะครับ จะเปิดได้สูงนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับเป็นของลูกค้า101นะครับ NPR 150 คันนี้ก็จะส่งมอบอาทิตย์นี้เช่นกันนะครับ ตอนนี้ก็งานก็ถือว่า 90% แล้วนะครับ เก็บงานเก็บสีจุดต่างๆ ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ คอกก็เป็นคอกขึ้นให้ใหม่นะครับ คอกใหม่ แล้วก็กันชนด้านข้างพวกนี้ก็ติดตั้งให้พร้อมนะครับ พื้นก็เป็นพื้น หนังนานะครับ เป็นพื้นตีนตะขาบนะครับ คันนี้ก็จบไปในราคา 600,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีคันนี้นะครับที่กำลังจะเสร็จนะครับ เป็น Isuzu NQR นะครับ175 แรงม้านะครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ อาจจะแคบสักนิดนึงนะครับ คันนี้ยาว5เมตร50นะครับ รถก็ถือว่า 80% แล้วนะครับ เหลือติดสติกเกอร์แล้วก็เก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ยาว5เมตร50 ราคา 650,000 บาทนะครับคันนี้ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เบาะคันนี้รู้สึกว่าจะเอาไปห่ออยู่นะครับ เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ นี่ก็เก็บ สีนะครับ อันนี้คันนี้รู้สึกว่าจะขึ้นข้างให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ 650,000 บาทนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ แล้วก็คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น NPR 150 นะครับ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ NPR 150 ตอนนี้ที่ร้านมีเข้ามาแล้วนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับ ตัวนี้ได้เป็นรุ่นใหม่ตัวใหม่ด้วยนะครับ จดทะเบียนปี 2560 นะครับ รถอายุเพิ่งได้ 6 ปีนะครับ ไมล์ 200,000 นะครับ สภาพรถถือว่าสวยเลยนะครับ ใครที่ โทรเข้ามาหาผมนะครับ 2-3 วันที่แล้วโทรมาหลายสายนะครับ NPR 150 ตอนนี้มีเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ รถสภาพดีเลยนะครับคันนี้ อันนี้ก็จะมาเก็บสีกระบะแล้วก็ใส่พวกราวล่างพวกนี้นะครับ ยางเต็มนะครับดอกยางดีทั้ง6เส้นเลยนะครับ สภาพรถสวยครับคันนี้ ช่วงยาว5เมตรนะครับ รถจดทะเบียนปี2560นะครับ ราคาเปิด 690,000 บาทนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะครับสภาพเครื่องคัสซีคันนี้ดีมากนะครับเดี๋ยวให้ดูยางกัน นี่นะครับดอกยางเต็มทุกเส้นนะครับ นี่ก็จะเก็บสีกระบะให้ใหม่นะครับระบบเบรกเป็น หม้อลมเบรกแล้วเรียบร้อยนะครับหม้อลมเบรกเรียบร้อยคัสซีคันนี้สวยมากเลยนะครับมืดนิดนึงนะครับเห็นไหมครับหัวน็อตเงาวับเลยนะครับอาจจะมืดสักนิดนึง เดี๋ยวพอทำเสร็จจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับใครที่ มองหาอยู่นะครับ150คันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็เก็บสีกระบะให้ใหม่แล้วก็ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูคัสซีฝั่งด้านนี้นะครับ คัสซีเห็นไหมครับเงาวับเลยนะครับ นี่ครับคัสซีสวยตลอดทั้งเส้นนะครับเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ 690,000 บาทนะครับ ปกติผมเปิดอยู่ 700,000 ต้นๆนะครับรถตัวนี้นะครับ เพิ่งได้6 ปีเองนะครับรถสภาพถือว่า ยังสดนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับเห็นไหมครับ โลโก้อีซูซุพวกนี้นะครับก็ได้เดิมๆเหมือนคัน190คันข้างหน้านะครับ ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับตอนนี้ก็150 175นะครับ แล้ว5เมตร50สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็น NPR 120นะครับกระบะ ขึ้นให้ใหม่ทั้งลูกนะครับกำลังขึ้นกระบะใหม่นะครับ นี่นะครับ เก็บงานให้พร้อมใช้เรียบร้อยเลยนะครับคันนี้ก็ราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆครับคันนี้ไม่ได้รีบครับเพราะลูกค้ายัง ไม่ได้มาจองนะครับช่วงนี้ก็เร่งรถทุกคันสำหรับลูกค้าที่มาจองนะครับก็ส่งมอบให้ทันทุกคันอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือกระบะขึ้นให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ120ในราคา 300,000 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าได้สภาพรถ กระบะใหม่ทั้งลูกนะครับข้อก็เดี๋ยวเท่าเดี๋ยวต่อให้ใหม่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไปแล้วตัวนี้ก็ไปแล้วนะครับคันนี้ก็ไปแล้วนะครับ ก็มีตอนนี้อยู่4คัน5คันนะครับที่ยังเหลืออยู่ในร้านนะครับนี่เห็นไหมครับการเก็บสีของเรา เงาวับเลยนะครับ คันนี้จบไป 400,000 กว่าบาทนะครับลูกค้าชัยภูมิ ถ้าทำเสร็จออกมาแล้วน่าจะสวยกว่านี้อีกนะครับอันนี้ก็ถือว่า 90% แล้ว สำหรับใครท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากได้รถ6ล้อนะครับมือ2สภาพสวยๆก็เข้ามาดูที่ร้านเราได้นะครับพิกัดร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับก็มีหลายรุ่นหลายราคา ท่านเลือกนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวรายละเอียดนะครับคลิปหน้าผมจะมาลงเป็นคันๆให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับดูเครื่องดูคัสซีกันชัดๆแล้วก็พาทดลองขับกันไปทีละคันนะครับคลิปนี้ก็ ยาวแล้วนะครับก็ อาจจะไปกันแบบเร็วๆสักนิดนึงนะครับหรือว่าใครอยากได้รายละเอียดต่างๆนะครับก็แอดมาที่ LINE นะครับ ID LINE ตามนี้เลยนะครับก็สนใจก็ทักโทรนะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับคลิปนี้นะครับก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ